สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าบลเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะตอนนี้สาวหนิงก็เดินทางมาฮอดบ้านของน้าบลแล้วค่ะ เพื่อติดตามแนวทางตัวเลขความฝันค่ะน้าบลเพิ่นก็อยู่บ้านค่ะท่านผู้ชมอยู่บ้านค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะล่าสุดเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่าเนาะค่ะผีผู้เฒ่าเจ้าที่เป็นผู้ชายผู้เก่าเพิ่นว่ามาเอาเงินให้เพิ่นค่ะจำนวนเท่านี้บาทค่ะค่ะ แล้วแนวทางตัวเลขความฝันของน้าบลว่าผีผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สิจักบาทสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าบลพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้าบลสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะ ค่ะและตอนนี้น้าบลเพิ่นกะ นั่งถ่าเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้าบลพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะน้าบลค่
เออ
สวัสดีครับน้าบลครับ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าบลเป็นครั้งที่สองเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
น้าบลฝันว่าจังไดนอเมื่อคืนนี้นอ
ฝันว่าผู้เฒ่าผู้เก่าอะนะเพิ่นเอาเงินให้
อืม
ผู้เฒ่าผู้เก่าเอาเงินมาให้
อืม
เอามาให้จักบาทนอ
แปดสิบสามบาท
แปดสิบสามบาท
อืม
มาในลักษณะจังไหน
มันมาคือเก่าน่ะงวดก่อนให้ให้ไปอันอันสิบห้าบาทเพิ่นว่า
อืม
งวดนี้ไปหามีอยู่แปดสิบสามบาทเพิ่นว่า
อืม ครับ
วันนี้มีอยู่แปดสิบสามบาท
อืม
แปดสิบสามบาท
เออ มาทีนี้มีอยู่แปดสิบสามหลายกว่าเก่าอยู่หรอกเพิ่นว่า
โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้เก่า
ผู้ชายผู้เก่าผู้
ผู้เฒ่า
อืม
เฒ่า
ใส่ชุดแนวไหนน้าบล
ชุดอันนุ่งผ้าโสร่งคือเก่า
ใส่เสื้อบ่ใส่
อืมเสื้อให้ใส่อยู่
สีหยังน้าบล
อืม
อันเสื้ออันผู้เฒ่านี่นะเสื้ออันสีดำ
อืม
ดำดำ
อืม
เสื้อสีดำๆเนาะค่ะ
เขาว่าถ้าใส่เสื้อสีดำนี่เป็นเจ้าที่เพิ่นว่า
เป็นผีเจ้าที่เนาะค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นว่ามีอยู่แปดสิบสามบาทเพิ่นว่า
ครับ
เอาไปซื้อหยังก็ไปซื้อโลดเพิ่นว่าเดี๋ยวมาให้อีกเดี๋ยวสิมาให้ใหม่ดอกเพิ่นว่า
อืม โอ
อืม
ยังมาสิมาให้อีกอยู่
้ อืม
เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ จะให้เพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อืมใช่เพิ่มไปเรื่อย
อืมสิให้เพิ่มไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
บ้านจั่งใดต่ออีกคะ
บัดบาดก็เลยว่าอั่นคือสิเพิ่มหน่อยแท้เพิ่มหลายบ่ได้บ่ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อืม
ค่อยเพิ่มขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะเพิ่นว่า
อืม ค่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม พ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่ก็หาคือกันเพิ่นว่าหาเงิน
พ่อใหญ่ก็หาคือกัน
อืมพ่อใหญ่ก็หาเงินคือกัน
โอ้
เลยถามพ่อใหญ่ไปหาเฮ็ดหยังล่ะโอ้ยพ่อใหญ่ไปนำหลานมาเพิ่นว่า
พ่อใหญ่ไปนำหลานมา
อืมพ่อใหญ่ไปเอานำหลานมาคือกัน หลานพ่อใหญ่อยู่ไสล่ะพู้นอยู่ไกลอยู่เพิ่นว่า
โอ้
บอกก็บ่รู้ดอกเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
อยู่บ้านอื่นเพิ่นว่า
ได้คุยกันมันซะ
อืมคุยกัน
อืม
ก็เลยหูเมื่อขึ้นหูเมื่อขึ้นแม่เฒ่านี้มันเป็นผู้ใดน้อวะ
โอ้
คิดอยู่เดะคิดอยู่ผู้เดียวนะเฒ่านี้ไผน้อวะ
มาดู
คือฝัน
อืม
บาดนี้เป็นหน้าเก่ามาบ่
ผู้เก่าน่ะนะ
โอ้ เห็นหน้าผู้เก่าแต่บ่รู้จัก
อืม อืม
ว่าเป็นไผ
บ่
รู้แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
อืมเนี่ยผู้ชายเนาะ
สิแนมเบิ่งหน้าตาแล้วประมาณอายุเลาเลาจักปีน้อ
ว่าประมาณเจ็ดสิบแปดสิบพู้นน่ะแปดสิบพู้นเด้
โอ้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
ผู้เฒ่า
เฒ่าเติบ
เฒ่า
เฒ่า
ใส่ชุดดำ
เติบ
เสื้อดำใส่ผ้าโสร่ง
อืมเสื้อผ้าสรงที่เห็นลายธรรมดา
อืม ครับ
เสื้อ
อืม
เสื้อเสื้อเสื้อผู้เฒ่าทีทีละเสื้อเป็นเสื้อคือเสื้อปากกะแลง
อืม แต่ว่าสีดำ
ค่ะ
อืม
มายืนนี่มายืนเว้าอยู่หน้าเรือนบ่หรือยืนอยู่ไส
เออนั่งคุยกันอยู่นั่งนั่งคุยกันอยู่เตียง
อืม
อยู่เตียงคือขายเตียง
นั่งอยู่นี่เลย
นั่งคุยกัน
บ้านนี้บ้านเลขที่น้าบุญเท่าไรน้อ
ดึกร้อย
หนึ่งศูนย์
หนึ่งร้อยซื่อๆ
เออ
อืมหนึ่งร้อยเนาะค่ะน้าบุญเพิ่นก็บ่ค่อยสบายตัวปานใดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นไข้ดูเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ไข้เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ไข้เดี๋ยวก็หายเพิ่นว่าค่ะ
อืม
ช่วงนี้อากาศมันก็
มันเปลี่ยนเปลี่ยนไป
เป็นลางมื้อก็หนาวลางมื้อก็ร้อนเนาะครับเนาะ เผลอๆมีฝนตกมาอีกครับท่านผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวค่ะ
ครับ
อยู่ทางนี้เนาะค่ะ
อากาศ สับสนวุ่นวาย
ค่ะคนก็บ่สำบาย
ร่างกายก็ปรับ
คือพับปรับสภาพประทัดเนาะ
หลาย
ครับร่างกายคนเราก็ปรับสภาพบ่ทันก็เป็นไข้เป็นหนาวครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขที่น้าบนให้มาเนาะค่ะก็สิมีเลขที่เพิ่นมาให้เนาะค่ะ ให้เงินแปดสิบสามบาท
ครับ
แปดสิบสามบาท
แล้วก็บ้านเลขที่เนาะค่ะ บ้านนี้อายุของน้าบนจักปีเนาะ
ห้าสิบสาม
ห้าสาม
อายุน้าบนห้าสิบสามค่ะ
ห้าสามสามห้าครับ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเนาะค่ะก็สิมีแค่ซ้ำนี่เนาะค่ะ
ครับตัวเลขก็มีสามชุดเนาะครับ
ทำแล้ว
ค่ะ ผู้เฒ่าผู้ชายถ้าท่านผู้ชมอยากตีเอากับซ้ำว่าเป็นผีเนาะค่ะผีผู้เฒ่าผู้ชายผีเจ้าที่ซะ
ครับ
ถ้าอยากตีเอากะตีได้เนาะค่ะ แต่น่ะบนเพิ่นบ่ตีเพิ่นให้แค่ตัวเลขที่เพิ่นฝันมาค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะบ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะน้าบนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่น้าบน
บ่ มีดอก
ค่ะบ่มีหยังดอกเพิ่นว่า
คอยเบิ่งคิดก่อนล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ให้น้าบนเพิ่นไปพักผ่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ ให้น้าบนไปพักผ่อนค่ะบ่
เพิ่น บ่สบายตัว
ค่อยสบายตัวปานใดเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้าบนได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้าบนค่ะน้าบนนี่เพิ่นก็ฝันว่าผีผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอาเงินมาให้เพิ่นเป็นจำนวนแปดสิบสามบาทค่ะแป สามแปดสามค่ะ เป็นจำนวนเงินที่ผีผู้เฒ่าเอามาให้เนาะค่ะ เพิ่นว่าสิให้หลายกว่าเก่าเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ ส่วนห้าสามห้าสามนี่เป็นอายุของนาบุญค่ะ นาบุญอายุห้าสิบสามปีค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ บ้านเลขที่ที่เพิ่นนั่งคุยกันกับผีผู้เฒ่าเนาะค่ะ ผีผู้เฒ่านุ่งผ้าโสร่งเนาะค่ะ เสื้อดำเพิ่นว่าค่ะนั่งคุยกันอยู่เฮือนเพิ่น สาวนิ้งก็เอาบ้านเลขที่มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนำค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของนาบุญค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับนาบุญเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะว่า แปด กับ สาม เป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจจะมา แปด แปด หรือว่า สาม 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 แปด ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า แปด กับ สาม กลับหัวกลับหางก็สิเป็นเลขสามบ่เป็นเลขสามก็เป็นเลขแปดเนาะค่ะ ค่ะส่วน เลขหนึ่งเลขหนึ่งอาจจะเป็นเจ็ดก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อาจจะเป็นเจ็ดอาจจะมาเจ็ดศูนย์ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ก็ได้ค่ะ เพราะว่า กลับหัวกลับหางก็เป็นเลขเจ็ดได้ค่ะเลขหนึ่งค่ะเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางที่สาวหนิงนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับนาบุญค่ะเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ